สวัสดีครับจากบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดนะครับ จากรูปที่ท่านเห็นนี่คือ เครื่องฝังปุ๋ยริปเปอร์สำหรับงานอ้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นขนาด1.50 เมตรนะครับโครงกว้าง1.50 เมตรถังบรรจุ ตัวนี้อยู่ที่75บวก25นะครับหรือ100กิโลนะครับ ตัวนี้โครงกว้าง1.50 เมตรนะครับเหมาะกับรถกี่แรงตัวนี้เหมาะกับรถ30ถึง45แรงนะครับผม50แรงก็ยกได้นะครับตัวนี้ใช้ระบบเพลา PTO นะครับปั่นเห็นไหมครับหมุนปุ๊บแล้วโซ่จะ เคลื่อนนะครับเพื่อทำให้เพลาหมุน ตัวนี้เป็นสแตนเลสเกรด304นะครับผมบรรจุได้75บวก25นะครับสแตนเลสเกรด304นี่เป็นสแตนเลสเกรดที่ดีที่สุดเลยนะครับตอนนี้เป็นระบบรุ่นมีใบผานะครับ ถามว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือเปิดแผลรากนะครับผม หรือว่าสับใบอ้อยด้วยก็ได้ แข็งแรงครับออกแบบสวยงาม ดุมขนาดใหญ่เลย30207นะครับขนาดดุมนะครับนี่ ครับดูเขานะครับ เท่าแขนผมเลย
ตัวนี้เป็นเพลาตัน
เขาตันหมดนะครับตัวนี้ครับแข็งแรงมากครับ ตัวนี้ขาขนาด1 นิ้วนะครับผม นี่ครับความหนาของขาตัวนี้1 นิ้วนะครับ ตัวเล็บสามารถถอดออกได้นะครับ ถอดซ่อมบำรุงถอดได้เราใช้ระบบน็อกดาวน์นะครับ แล้วข้างหลังที่ท่านเห็นนี่คือ ตัวปิดแผลรากนะครับหลังจากเราสับด้วยใบข้างหน้าแล้ว ระเบิดดินดานแล้วใส่ปุ๋ยแล้วก็ปิดแผลกบปุ๋ยด้วยนะครับผม แข็งแรงครับรับรองครับอยู่นี่ ชุดถังปุ๋ยสแตนเลสเนี่ยเกรด304ทั้งระบบนะครับถามว่าทั้งระบบคืออะไรทั้งถังเห็นไหมครับเราโชว์ผิวงานนะครับ ทั้งเพลานะครับทั้งเกลียวข้างใน
เป็นสแตนเลส
เป็นสแตนเลสเกรด304 ทั้งหมดเลยนะครับผม
อ่ะเปิดทางให้ดูหน่อย
ลองเปิดถังดูนะครับว่าเป็นยังไง ระบบถังครับ วิธีเปิดนะครับอันนี้เป็น2ชั้นก็คือสามารถบรรจุได้75บวก25นะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูนะครับผม การทำงานนะครับ เราย้ำนะครับว่าเราใช้สแตนเลส304ทั้งระบบนะครับ
ตอนนี้เราจะแถมยอยด้วย แถมเพลา PTO แถมยอย แถมสลักทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจองแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะมาดูสินค้าได้นะคะ หรือไม่ก็ เรามีบริการส่งนะคะ